สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนฮานอยทุกท่านครับ วันนี้มาหาให้เลขฮานอยวันที่ยี่สิบแปดกันนะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะ หวยไทยก็ลงมาให้แล้วนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ ลองย้อนคลิปดูนะครับผมลงให้น่าจะวันที่ วันที่ไหนนะ ยี่สิบ กว่านี่แหละครับลองดูนะครับลองไล่ไล่ไล่คลิปดูนะครับว่ามีเลขตัวไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาหาวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบแปดกันนะครับ นี่เลยฮะยี่สิบแปดผลออกห้าห้าเก้านะครับ ห้าห้าเก้าแปดหกนะครับอันนี้ก็จะเข้าบนล่างเลยนะครับเมื่อวาน ยินดีกับท่านที่ ซื้อถูกด้วยนะครับ อ่าเข้าทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่แต่ว่าสูตร สูตรใหม่มันเป็นมันไปเข้าบนนะครับมันเป็นครั้งแรกที่มันหนีขึ้นบนนะฮะ ผมก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเข้าล่างแต่ก็มีท่านท่านหนึ่งที่ติงมาว่าเฮ้ยมันมันน่าจะเข้าบนนะสูตรใหม่ มันก็เข้าจริงๆนะครับเมื่อวาน โอเคก็ลองพิจารณาดูนะครับตัวเลข ที่ว่าสูตรใหม่สูตรเก่าที่มันชนกันตัวเลขมันก็จะไม่เยอะเลยฮะมันจะน้อยลงนะครับก็ลองดูจากตรงนี้นะครับว่า เราชี้ข้างล่าง แต่ว่ามันอาจจะแวบขึ้นบนก็ได้ครับอันนี้เป็นไปได้หมดครับ ตัวเลขเปลี่ยนเป็นไปได้หมดครับ โอเคลองดูนะครับเดี๋ยวมาหาวันที่ยี่สิบแปดนะครับว่า วันนี้จะได้เลขอะไรนะครับ โอเค เริ่มเลยนะฮะผลของเนี่ยฮะห้าห้าเก้า ผลของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ เอ้ยยี่ยี่สิบเจ็ดถูกแล้วฮะ ห้าห้าเก้ามาตั้งตัวหาวันที่ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมเรานะฮะ ห้าแปดสี่ศูนย์นะครับ ห้าสองเป็นสิบเก้าแปด เจ็ดสิบสองนะครับ ได้ศูนย์ศูนย์สองนะครับ สองตัวก็จะเป็นศูนย์สองนะฮะ กล้องผมเบอร์โอเค อ่าอีกแถวหนึ่งนะครับเป็นสี่หนึ่งเจ็ด ศูนย์สองนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สองนะครับ ศูนย์ชนกันเอามาตัวเดียวนะฮะ เอ๊ะเป็นอย่างละกล่องเนี่ย มันชอบเบลอ อืม สักครู่นะครับ ไม่อยากเริ่มใหม่นะครับอัดคลิปไปแล้ว เอ๊ะเป็นอะไรของมันเนี่ย โอเคกล้องได้ละอ่าเดี๋ยวเริ่มต่อเลยนะฮะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับหนึ่งบวกเจ็ดแปดเจ็ดบวกศูนย์เจ็ดศูนย์บวกสองสอง ห้าสาม เอ้ยห้าแปดสิบสามครับ แปดเจ็ดเป็นสิบห้า เจ็ดสองเป็นเก้าอันนี้ได้สามห้าเก้านะครับ สองตัวก็จะเป็นแปด สี่ โอเค แปดสี่นะครับ อ่าโอเคเรามาใส่ ตรงนี้เลยนะครับ มาตั้งเลยนะฮะ อ่าฮานอยวันนี้ก็จะเป็น แบบนี้นะครับศูนย์ สองแล้วก็ แปด สี่นะครับ เลขตั้งของเรานะครับ ศูนย์ สองไล่เลยครับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะฮะ หนึ่ง สอง สอง สองวันนี้ตัวเลขน่าจะเยอะนะครับวันนี้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง แปด ห้า แปด หกครับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ครับ แปด สาม แปด สอง เฮ้ยโทษฮะ เจ็ด สี่ หก สี่ครับ อืม โอเคนะครับเดี๋ยวจะตัดตัวที่ชนออกนะครับ ดูว่าตัวไหนชนกันบ้างนะครับ เห็นแล้วว่ามีศูนย์ สี่นะครับ ใช่ไหมใช่ครับ ชนกับตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะครับ ศูนย์ สี่ตัวเดียวฮะ เอามีแปด สองเลยครับ ท่านผู้ชมลองดูตามนะครับเผื่อตาลายอย่างว่านะฮะ อ่าสามตัวก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ ก็สาม ห้า เก้า ห้า เก้าไม่มีในนี้นะครับ ดูซิมันจะมาแนวไหนนะครับวันนี้ แปด หก สามเมื่อวานมันเข้านะครับ เอาไงดีเนาะ วางไว้ก่อนนะครับ เป็นตัวเลือกไว้ก่อนนะครับ ผลออกวันนี้มีเบิ้ลศูนย์ศูนย์สองสอง เบิ้ลสองตัวนะครับ โอเคเรามาดูสูตรใหม่เทียบเก่านะครับ สูตรใหม่เทียบเก่าอ่าทำแบบนี้นะครับ ห้าห้าเก้านะครับบวกกัน เป็นสี่ตั้งที่สี่นะครับ เลขของเราตั้งที่สี่นะครับสี่มีอะไรบ้างครับอ่าไล่เลยนะครับ เจ็ดแปด หนึ่งสามห้านะครับ เจ็ดชนเจ็ดโอเคครับ อ่า นี่จะเป็นเจ็ด เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้าครับ แปดหนึ่ง แปดสามแปดห้า หนึ่งสามหนึ่งห้า และก็สามห้าครับ อ่าอีกแถวครับแถวนอกกรอบนะครับสี่นะฮะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สามและ สี่ห้านะครับ ทีนี้เราก็มาเทียบกันครับว่าตัวเก่า สูตรใหม่ใหม่ล่างครับ ใหม่ล่างนะครับแต่เมื่อวานมันแอบขึ้นบนนะครับ ใหม่ล่างครับ เทียบกับ สูตรเก่านะครับ สูตรที่ทำก็เป็นสูตรที่ผมทำก็เป็นสูตรล่างนะสัดส่วนมากนะครับ ส่วนมากจะเป็นล่างนะครับแต่ว่าก็แอบมีขึ้นบนบ้างนะแต่สูตรเก่านี่จะขึ้นบนบ่อยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับทุกท่านนะครับ ผมเห็นตัวแรกเลยครับแปดสามวงไว้ก่อนเลยครับ แปดสามนะครับ ที่มีสามนะฮะ ที่มีสามนะครับ สามมีเจ็ด มีห้าฮะ แปดห้าหนึ่งตัว วันนี้เลขเดียวกันไม่กลับกันนะครับเมื่อวานเลขสลับกันนะฮะ สลับหมายถึงสลับตัวนะครับอย่างเช่นแปดห้าห้าแปดอย่างเงี้ยฮะ อ่าไม่มีศูนย์นะครับตัดไปเลยนะฮะหนึ่งสองหนึ่งสามเก้าสองแปดสองแปดหนึ่งแปดห้า รู้สึกจะไม่มีละ สี่ห้า สี่เจ็ด แปดสี่อ๋อ ครับท่านผู้ชมลองดูตามด้วยนะครับ ลองดูตามด้วยนะครับ เลขห้าตัวนะครับมาตัวหนึ่งนะครับ มาหนึ่ง ถึงสองตัวนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ จากสถิติที่จับมานะฮะ อีกสูตรอีกตัวหนึ่งที่ลองแกะขึ้นมาใหม่มันจะมีเลขนี้นะครับเจ็ด แปดหนึ่ง สามห้านะครับ เอ้ยไม่ใช่ฮะโทษนะฮะ นี่พี่อยู่แล้วเป็นสองสาม หก เจ็ดเก้าอันนี้ไปทำ เพื่อเจาะตัวเลขให้มันลดลงมาอีกนะครับ สังเกตว่าตัวเจ็ดเลขเจ็ดชนกันนะครับ ผมสังเกตจาก จากรางวัลที่ผ่านมานะฮะ นั่งไล่ดูจากสูตรนี้ครับมันเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยไล่อีกทีนะฮะ นี่ลองแกะอีกตัวหนึ่งมาดู ตัวไหนที่มันชนกันมันจะมี สองมันจะมีหลักสองตัวเนี่ยชนกันหนึ่งตัวหรือสองตัวนะครับ แต่เมื่อวานมันชนเจ็ดกับหนึ่งแต่มันไม่ไม่เข้านะครับมันไปเข้าหกนะครับ อันนี้คือล่างนะครับ คือล่างนะครับ เนี่ยเมื่อวาน เมื่อวานชนกันเจ็ดเนี่ยครับเจ็ด เจ็ด กับหนึ่งครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมาเจ็ดหนึ่งแต่มันไม่มานะฮะมันมาเก้านะครับ มาเก้าบน อ่าละอ่ามาหกมาหก หกซึ่งมันไม่ชนแต่ว่าสูตร สูตรที่แกะออกมาใหม่นะฮะ เข้าหกนะครับมีหกตัวเดียว เข้าเลขเดียวนะเลขหก วันนี้ก็มีนะครับที่ชนกันก็มี เจ็ดนะครับ เจ็ดตัวนี้นะฮะ เจ็ดตัวเดียวที่ชนกันนะครับเอามีสามนะฮะเจ็ดกับสามนะครับ เจ็ดกับสามนะครับ ที่ชนกันนะครับ อันนี้เป็นวิเคราะห์ให้ดูนะฮะว่ามัน จะเจาะตัวเลขให้มันน้อยลงอาจจะมาได้หาได้จากที่ไหนนะฮะ ถ้าเจ็ดก็จะมีกลุ่มนี้แหละครับนี่ครับ เจ็ดทั้งหมดเลยครับ ที่มีเจ็ดมี เจ็ดมีสามนะครับมีเจ็ดมีสามเนี่ยลองไล่ดูเจ็ดสามแล้วก็ก็เหมือนจะทุกตัวแล้วฮะ เยอะอยู่นะฮะ แต่มันจะมาตัวหนึ่งนะครับนี่ครับในตัวเนี้ยครับ หรือในเนี่ยฮะมันจะมาหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะฮะ มาดูผลเมื่อวานนะครับเมื่อวาน เมื่อวานออก ห้าห้าเก้าแปดหกก็เข้าแถวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะฮะแถวนี้ ที่ติดวงกลมก็เป็นเก้าห้านะครับแต่แปดหกไม่ได้วงนะฮะคือไม่ไม่ชนกับใครนะครับ ก็ออกล่างไปนะครับ สูตรใหม่เทียบเก่านะฮะก็มีห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าที่ชนกันนะครับ อ่าแล้วก็ได้ห้าเก้านะครับ เก้าห้านะฮะห้าเก้าเก้าห้านี้นะฮะ โอเคเรามาลุ้นของวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ว่าจะเข้าต่อไหมนะครับ โปรดสังเกตนะครับถ้ามันมีหลุดมาสองสามงวดทำเข้าปุ๊บมันก็จะเข้าแบบนี้นะฮะเข้าบนล่าง เข้าบนล่างนะครับ อันนี้เข้าติดมาสองนะครับ มาจากห่างมาสองนะฮะห่างสองเข้าสอง สถิติก็มีเข้าสามงวดนะครับสามงวดติดแล้วก็จะเว้นนะฮะ สูตรใหม่เหมือนกันเลยครับ สูตรใหม่ก็เข้าเมื่อวานก็ กลายเป็นเข้าบนนะครับ โอเคครับส่วนคลิปนี้ก็นะฮะเราพิจารณาดูนะครับวันนี้ วันที่ยี่สิบแปดนะครับเลขที่ได้ก็คือศูนย์ สองแล้วก็แปด สี่นะครับ เบิ้ลสามตัวมีศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้านะครับ เบิ้ลมีศูนย์ ศูนย์ สอง สองนะครับ อันนี้สูตรใหม่เทียบสูตรเก่าล่างนะครับ เทียบสูตรเก่าล่างนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะส่วนคลิปนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ฝากช่องน้าตุ้มพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ ฝากกด subscribe กดดูกดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะ ตอนนี้ยอด subscribe เพิ่งได้สามร้อยเองนะครับค่อนข้างน้อยนะฮะยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ที่ อะไรกฎเกณฑ์ของ YouTube เขานะฮะยังไม่ถึงนะครับ โอเคครับส่วนวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีนะครับ